กระบี่มือหนึ่ง
ตึงตรึงตรึงตึงตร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 ึงตึงตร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 ึงตึงตรึง
เฮ้ย พี่คมสาร
อะไร
ทำอะไรคะ
โอ้ยนี่ไงเปียะก็เป็นนักสู้วัวกระทิงไงกำลังล่อวัวกระทิงให้วิ่งเข้าชนในแบบในหนังไม่ใช่เหรอที่สเปนอ่ะตึงตรึงตรึงตึงตรึง
โอ้ย ไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้วเก็บเก็บเก็บเลยเก็บ
ทำไมไม่ใช่ยังไง
ก็วันนี้กระบี่มือหนึ่งของเราเนี่ยนะคะเป็นนักขี่วัวกระทิงโรดิโอก็คือเป็นวัวกระทิงที่ไม่ใช่ตัวเป็นๆ
อืม เอาเหรอ
อยู่ในเบาะโลมเป็นเครื่องเล่นจำได้ไหมที่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแล้วเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงที่ใครนั่งปุ๊บสะบัดตกไปเลยคนนี้
ปะโถ ก็ไม่รู้นี่นึกว่าวัวกระทิงจะมาจริงๆไงถ้าพูดถึงเครื่องเล่นแบบนี้เคยเห็นโอ้ยไปตั้งที่ไหนนะคนเข้าคิวเล่นกันเพียบเลยแต่เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับมีน้อยคนมากครับที่จะสามารถขึ้นไปทรงตัวอยู่บนกระทิงพยศตัวนี้ได้ครับ
โอ้โห
ที่เห็นนี่เห็นนะขึ้นไปปุ๊บหล่นปั๊บขึ้นไปปุ๊บหล่นปั๊บอย่างนี้เลยโหมันเหวี่ยงแบบ
จริง
มันเหวี่ยงแบบไหลโหเยอะยาก
จะไม่ให้เนาะหล่นได้ยังไงเนาะเหวี่ยงทีเนี่ยหืมเอ็นคอจะเคล็ดหรือเปล่าใครจะไปรู้ใช่ไหมเออพี่แต่มีน้องคนหนึ่งน้องคนนี้นะคะเขาสามารถที่จะปราบเจ้ากระทิงดุตัวนี้อยู่หมัดเลยชนิดที่ว่ามือของเขาเนี่ยเหมือนกับติดกาวไว้
อืม นี่
และสามารถอยู่ได้นานมากนานมากอย่างนี้เลย
จริงเปล่าเปียจริงเปล่านี่ที่ว่านานนี่กี่วิฮะถึงนาทีไหมเอาให้เจ๋งนะถ้าไม่เจ๋งจริงอย่ามาโชว์ในรายการของเรานะเดี๋ยวอายเขานะมันยากนะ
จริง <laughs> พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
อ่ะงั้นไปชมให้เห็นกับตาค่ะว่าน้องเขาเนี่ยจะเก๋าจริงๆแล้วก็จะทนได้นานขนาดไหนไปชมค่ะ
อยากดูมันยากเฮ้ย
กระบี่ท้าชิง
ที่นี่คือเมืองท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพ เติมเต็มทั้งธรรมชาติและรวบรวมความสนุกสนานเอาไว้มากมาย ใช่แล้วล่ะครับกับที่นี่พัทยา และสิ่งที่มักจะอยู่คู่ความรื่นเริงสร้างความสนุกสนานเฮฮาท้าทายความกล้าของแต่ละคนนั่นก็คือ เจ้าวัวกระทิงปาร์ตี้ตัวนี้นี่เองครับ วันนี้เราจึงมากันที่นี่ครับ The Sign Hotel สถานที่เนรมิตงานปาร์ตี้สังสรรค์ที่เจ้าเครื่องเล่นวัวกระทิงปาร์ตี้กำลังถูกติดตั้งขึ้นล่ะครับ เพียงแค่สามสิบนาทีเครื่องเล่นวัวกระทิงก็พร้อมท้าทายให้ผู้กล้ามาสยบความคะนองแล้วล่ะครับ และสุดยอดผู้ทนทานการเหวี่ยงสะบัดบนหลังวัวกระทิงชนิดหาตัวจับได้ยากอยู่ที่นี่แล้วครับ ธนบดีอธิการกำจรหรือน้องอินเตอร์เจ้าของฉายา อินเตอร์โรดิโอ
เสน่ห์ของวัวกระทิงคือมัน ท้าทายตัวเองครับ ท้าทายคนอื่น ก็เล่นสนุกครับ เล่นมา สามสี่ ปีแล้วครับ
หากพูดถึงความคึกของเจ้าวัวกระทิงจักรกลตัวนี้แหมขอบอกเลยนะครับว่าลีลาการเหวี่ยงซ้ายขวาของมันนั้นไม่ธรรมดาเพราะมีตั้งแต่ระดับ basic ไปจนถึง advance อย่างนี้ ซึ่งแต่ละครั้งที่หมุนเหวี่ยงไปนั้นเครื่องจะ random สุ่มทิศทางที่จะหมุนทำให้ผู้เล่นไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่าเขาจะหมุนไปทางไหนถือได้ว่าต้องใช้ความสามารถในการทรงตัวบนหลังวัวให้ได้ ไม่เช่นนั้นก็ร่วงครับ เรามาดูผู้กล้าท่านอื่นๆกันก่อนดีกว่าครับว่าการสยบวัวกระทิงจักรกลตัวนี้มันท้าทายขนาดไหน นั่นเป็นไง <laughs> หนุ่มมาดนิ่งสุขุมผู้กุมความขรึมพร้อมขึ้นสังเวียน ว่าแล้วก็อย่าลีลาเริ่มกันเลยครับ หมุนไปแล้วครับ ว้าเสียวครับเสียวความเร็วเริ่มขยับหนุ่มคนนี้ก็เริ่มจับไม่อยู่แล้วล่ะครับ เอาเอาเอาและแล้วก็ร่วงเสียทรงหมดเลยพ่อคุณเอ้ยแหม หรือแม้แต่บุรุษท่านนี้ก็ไม่สามารถต้านทานแรงเหวี่ยงได้จริงๆครับ เห็นไหมครับว่ามันยากขนาดไหน
รู้สึกเมื่อกี้ขึ้นไปเป็นยังไงบ้างคะ
เสียวอ่ะโอ๊ยกลัวตก
มันเหวี่ยงอ่ะมันแบบไอ้นี่มาก
โอ๊ยพี่หนูจับสุดยอดแบบจับแบบอย่างเงี้ย กลัวเจ็บ
แต่สำหรับน้องอินเตอร์หนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้เขามั่นใจครับว่าสามารถเกาะอยู่บนหลังวัวกระทิงได้นานแสนนานแหม จะนานขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เริ่มแล้วครับกับเจ้าวัวกระทิงจักรกลตัวนี้หมุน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 ครับหมุนไปทางซ้าย เวียงกลับมาทางขวา มือหนึ่งของน้องอินเตอร์ยังยึดจับเส้นเชือกบนหลังวัว ส่วนอีกมือก็ยังแตะหมวกได้สบายๆครับ ผ่านไปหลายวินาทีท่าทีของน้องอินเตอร์ยังไม่บ่งบอกอาการว่าจะร่วงเลยแม้แต่น้อย ความเร็วของเจ้าวัวกระทิงจักรกลเริ่มทรงพลังมากขึ้นแล้วล่ะครับ เอาจะร่วงหรือไม่ร่วงจะจะจะยังครับแหมยังเหนียวแน่นนึบโอ้โห มือกาวจริงๆ คราวนี้ความเร็วความแรงมาแบบ combo set กันเลยครับโอ้โห มึนครับเห็นแล้วก็มึนหัวแต่น้องอินเตอร์ยังอยู่ครับ แหมผ่านไปสามนาทีคราวนี้จะยังไงเอ้าไปลุ้นกันต่อครับ อ้าวและแล้วก็เรียบร้อย น้องอินเตอร์ทำเวลาอยู่บนหลังวัวกระทิงตัวนี้ไปได้สามนาทีสิบหกวินาทีโอ้โห สุดยอดครับมือเหนียวจริงๆ อยากจะรู้จริงๆครับความยากและเทคนิคมือกาวขนาดนี้ทำได้ยังไงครับ
ความยากจะอยู่ตรงที่มันเปลี่ยนจังหวะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนทิศทางหรือว่าทำให้มันเร็วขึ้นเอ่อใช้เวลาในการฝึกก็สัก ปีหนึ่งครับ เทคนิคในการทรงตัวจะเป็นการใช้ต้นขาครับ แล้วก็ใช้เอวเข้าช่วย แล้วก็มือจับเชือกดีๆครับ ถ้าใครคิดว่า ทรงตัวได้ดีกว่าผม เจ๋งกว่าผมท้าเข้ามาได้เลยครับ ผมรออยู่
และหากใครคิดว่าแน่ก็ท้ากันเข้ามาพิชิตเจ้าวัวกระทิงตัวนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าน้องอินเตอร์เขารออยู่
โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงพี่คมสารไม่ใช่แค่ว่าน้องเขาทรงตัวได้กี่วินาทีแต่ทรงตัวได้นานเป็นนาทีถึงสามนาทีสิบหกวินาทีด้วยกันเล่นเอาเจ้ากระทิงหมดฤทธิ์ไปเลยจ้า
โอ้นี่อึ้งเลยอ่ะบอกตรงอ่ะเฮ้ยเปียกเขาทำได้ยังไงอ่ะมือกับขาเขาติดกาวหรือเปล่าทำไมแปะอยู่นี่ตรงเนี้ยเนี่ยน้องอินเตอร์สุดยอดจริงฮะทำได้ไงอ่ะ
ไม่ติดกาวพี่ไม่ติดกาวแต่ว่าเขาใช้เทคนิคเทคนิคและการฝึกฝนล้วนๆเลยโอ
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคิดว่าสามารถสู้วัวกระทิงได้นานกว่าน้องอินเตอร์เนี่ยท้าเข้ามาที่รายการของเราเลยครับโทรมาเลย
้ แต่สำหรับน้องอินเตอร์ค่ะต้องยกให้เป็นนักปราบวัวกระทิงโรดิโอตัวจริง
เหนียวหนึบสุดๆสุดยอด
สุดยอด
กลับมาครั้งนี้ผมฟิตซ้อมยังไงคือจะเน้นในด้านการโหนบาร์เป็นหลัก พยายามใช้นิ้ว เยอะมากขึ้น อ่าก็คืออาจจะหาน้ำหนักมาถ่วงหน่อย เพื่อจะให้ กำลังนิ้วอ่ะ มันมีเกิดความแข็งแรง เพื่อจะได้ดึงดึงในจำนวนครั้งที่เยอะมากขึ้นครับ
กระบี่มือหนึ่ง